มาลงก็คือเป็นปลาช่อนนาแดดเดียวแบบนี้นะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่ากินกับข้าวเหนียวก็ได้นะ อร่อยเหมือนกัน จะนำไปทอดหรือว่านำไปย่างก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ที่ร้านกินแบบแบบทอดนะคะ กินกับข้าวสวย มีขายตั้งแต่หนึ่งกิโลนะคะหนึ่งกิโลครึ่งโล แล้วก็สองร้อยห้าสิบกรัมร้อยเดียวค่ะ ใครอยากเอ่อเอาไปลองทานก่อนก็ได้นะคะ เอาไปลองทานก่อนว่าถูกใจไหม ถ้าถูกใจก็มาซื้อเพิ่มได้ค่ะหนึ่งกิโลนะคะหนึ่งกิโลราคา ราคาเท่าไหร่สามร้อย สามร้อยยี่สิบนะคะห้าร้อยกรัมนะคะ หรือว่าครึ่งโลนะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ซีลไปให้แบบนี้เลย ตัวนี้เป็นปลาช่อนนานะคะ ปลาช่อนนาตากแดดนะคะ เราเอามาแบบสดใหม่ทุกวันนะคะ แล้วก็ก่อนส่งก็ซีลแบบนี้ แล้วก็ชั่งกิโลให้ด้วยนะคะ เราจะชั่งโลให้นะคะ อันนี้เป็นตัวที่แพ็คพร้อมส่งแล้วนะคะ เอาไปซีล ซีลเรียบร้อยแล้ว เป็นซีลสุญญากาศแบบนี้นะคะ ลูกค้า นี่ แบบนี้เลย